สาเหตุของผิวแพ้ง่าย แพ้ง่ายเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมจะต้องเป็นเรา เดี๋ยวแสบ เดี๋ยวคัน เดี๋ยวมีผื่น เดี๋ยวร้อนหน้า หรือใช้ Skincare อะไรเนี่ย ก็แพ้ไปหมด ตอนแรกก็เหมือนจะใช้ได้ พอผ่านไปสักพักก็รู้สึกว่าแพ้อีกแล้ว ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูเกราะปกป้องผิวเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การให้ความชุ่มชื้นผิว แต่คุณต้องเข้าใจลึกถึงโครงสร้างการทำงานของผิวของเราด้วยค่ะ จำไว้นะคะ ผิวของคุณไม่ได้แค่แพ้ง่ายแบบไม่มีเหตุผล แต่เป็นเกราะปกป้องผิวของคุณกำลังส่งสัญญาณเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการดูแลผิวอย่างชาญฉลาดแล้วก็ยั่งยืน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oum Olivia Talk นะคะ วันนี้เนี่ยอุ๋มจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องของการปลดล็อกผิวแข็งแรงสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณเจาะลึกในทุกเรื่องเกี่ยวกับผิวแพ้ง่ายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแก้ไขที่ปลายเหตุ แต่ว่าเราจะมาสร้างความเข้าใจถึงรากฐานจริงๆของมันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสามารถเลือกใช้ Skincare ได้แบบผู้เชี่ยวชาญ ทวงคืนผิวแข็งแรงของเรากลับคืนมาค่ะเราจะมาคุยกันใน สี่ หัวข้อหลักนะคะ ที่เป็นเรื่องถกเถียงกันมากในหมู่ออนไลน์นะคะ อันแรกเลยเนี่ยสาเหตุของผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมจะต้องเป็นเรา ผิวซ่อมแซมตัวเองได้ยังไง แล้วก็เลือกมอยส์เจอไรเซอร์ที่เหมาะกับคุณได้อย่างไร ควรจะต้องมีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรบ้างที่มันทำงานร่วมกัน และจะทำให้ผิวแพ้ง่ายของคุณกลับมาเป็นผิวแข็งแรงได้อีกครั้งค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ อุ๋มจะเผยเคล็ดลับ สาม ข้อ เวลาที่เราไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ไหนดี ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เราจะต้องเลือกแบบที่สามารถฟื้นฟูผิวได้อย่างแท้จริง ผิวแพ้ง่ายทำไมถึงต้องเป็นเรา ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยคือผิวที่งองแงมากๆ เดี๋ยวแสบ เดี๋ยวคัน เดี๋ยวมีผื่น เดี๋ยวร้อนหน้า ร้อนเผาๆ หรือใช้ Skincare อะไรเนี่ยก็แพ้ไปหมด ตอนแรกก็เหมือนจะใช้ได้ พอผ่านไปสักพักก็รู้สึกว่าแพ้อีกแล้ว ตัวการสำคัญเลยนะคะ คือเกราะปกป้องผิวของเราหรือ skin barrier นั่นเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เกราะปกป้องผิวของเราเนี่ยก็คือผิวชั้นบนสุดอันนี้เลย ซึ่งจะประกอบด้วยเซลล์ corneocyte ที่เปรียบเสมือนอิฐ แล้วก็มีปูนที่เชื่อมต่อระหว่างอิฐ ซึ่งประกอบด้วย ceramide คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid นะคะ ทำให้เกราะปกป้องผิวของเราเนี่ยแข็งแรง แต่คนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือตัวปูนหรือว่าไขมันที่ผิวของเราที่คอยเชื่อมต่อเซลล์นี้เนี่ยมันเสื่อมสภาพทำให้เกิดสองสิ่งนี้ค่ะ อันแรกก็คือเกิดช่องว่าง ทำให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปได้ง่าย ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็เลยจะเป็นผิวแห้งตลอดเวลา อันที่สองเนี่ยก็คือกำแพงที่มีช่องว่างหรือว่ารูรั่วนะคะ ก็จะเป็นทางที่ทำให้สารต่างๆที่ก่อการระคายเคืองหรือว่าก่อการแพ้ ผ่านเข้ามาที่ผิวเราได้ง่ายมากขึ้น กระตุ้นทำให้เกิดอาการแพ้นั่นเองค่ะ แล้วอะไรล่ะที่มาทำลายปูนของเราได้ตั้งแต่ลักษณะทางพันธุกรรมของเรา มลภาวะสิ่งแวดล้อมแสงแดด ไลฟ์สไตล์ของเรา ความเครียดนอนพักผ่อนไม่พอ แล้วตัวการที่ร้ายที่สุดนะคะ ก็คือการดูแลผิวที่ผิดวิธีนั่นเองค่ะ แล้วกลไกการซ่อมแซมตัวเองของผิวเราล่ะ ในส่วนที่แล้วนะคะ เราได้เข้าใจแล้วว่าการที่เรามีผิวแพ้ง่าย เราก็จะมีผิวแห้งไปในตัว แต่เชื่อไหมคะว่าผิวของเราอะเก่งกว่าที่เราคิดมาก มันอาจจะมีระบบการซ่อมแซมตัวเองที่นักวิทยาศาสตร์เราจะเรียกว่า Skin Barrier Homeostasis หรือว่าเป็นสมดุลของเกราะปกป้องผิวของเรานั่นเองค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะดูแลผิวของเราเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าผิวของเราเริ่มมีความผิดปกติ อย่างเช่น ผิวเริ่มแห้งลงนะคะ มีการสูญเสียน้ำมากขึ้น หรือว่ามี Transepidermal Water Loss ที่สูงขึ้น ผิวเราเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่โรงงานผลิตค่ะ เพื่อที่จะผลิตปูนออกมาซ่อมแซมในส่วนที่เสียหาย ซึ่งปูนนะคะก็จะประกอบด้วยเซรามายคอเลสเตอรอลแล้วก็กรดไขมันค่ะ แต่ปัญหาก็คือถ้าผิวของเราเนี่ยอ่อนแอมากๆ เกิดการอักเสบ เกิดการแพ้อย่างเรื้อรัง มันก็จะส่งผลกระทบไปกับโรงงานผลิตด้วย เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยโรงงานผลิตก็ทำงานอย่างหนัก ทำให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ ชี้ชัดเจนเลยว่าคนที่มีผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่า atopic dermatitis ที่เขามีการอักเสบของผิวหนังเนี่ยเป็นเป็นหายหาย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมีปริมาณของเซรามายที่ผิวลดลง ทำให้ทีมช่างฝีมือของเราเนี่ยขาดอุปกรณ์ในการไปผลิตปูนเพื่อมาซ่อมแซมเกราะปกป้องผิวของเรานั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะคือจุดสำคัญที่ Skincare ต้องออกแบบมาอย่างดี เพื่อที่จะได้ไปช่วยเหลือทีมช่างของเราค่ะ โดยที่จะต้องส่งวัตถุดิบเนี่ยไปให้ช่างที่อยู่ที่ผิวโดยตรงนะคะ เราก็จะต้องมองหามอยส์เจอไรเซอร์ที่มีส่วนประกอบของปูนนั่นเองได้แก่ เซรามาย คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid ครบทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้การผลิตปูนเป็นไปได้อย่างดี แล้วช่างก็จะสามารถมาอุดรูรอยรั่วของกำแพงได้ค่ะ แค่นั้นไม่พอ Skincare ตัวนั้นเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เหมาะสม ทำให้ช่างเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ควบคุม พี เอช ของผิวนะคะ การที่ช่างของเราจะทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ พี เอช ของผิวเนี่ยควรจะเป็นกรดอ่อนๆ หรือว่า ห้าจุดห้า ที่เรารู้จักกันดีค่ะ แล้วก็ต้องช่วยลดการอักเสบที่ผิวด้วยค่ะ เพราะว่าการอักเสบเนี่ยเหมือนเป็นการจุดไฟค่ะ ทำให้ช่างเนี่ยทำงานได้ลำบากมาก ดีไม่ดีเนี่ยไฟตัวนี้เนี่ยก็จะไปทำลายเกราะปกป้องผิวเราเพิ่มเติมด้วย ทำให้การซ่อมแซมเนี่ยเป็นไปได้อย่างล่าช้าแล้วก็ ไม่ค่อยสะดวกสำหรับช่างด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูเกราะปกป้องผิวเนี่ยจึงไม่ใช่แค่การให้ความชุ่มชื้นผิว แต่คุณต้องเข้าใจลึกถึงโครงสร้างการทำงานของผิวของเราด้วยค่ะ จึงจะทำให้การซ่อมแซมโครงสร้างผิวของเรา จัดการที่ต้นตอของปัญหาได้อย่างแท้จริง แล้วอะไรที่ทีมช่างของผิวเราต้องการ และแล้วเนี่ยเราก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ The Moisturizer Masterclass ค่ะ เทคนิคการเลือก Moisturizer ให้เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย อุ๋มได้รวบรวมเป็น list ที่เข้าใจง่าย อันแรกคือ yes list สิ่งที่เราจะต้องมองหาใน Moisturizer ของเรา อันที่สองคือ no list แปลว่าสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ yes list กันก่อนเลยนะคะ เป็นส่วนผสมที่เราจะต้องมองหาเวลาที่เราพลิกหลังกล่องดูฉลากนะคะ อันแรกเลยก็คือส่วนผสมที่ช่างของเราเนี่ยกำลังมองหาอยู่ ก็คือส่วนผสมที่เหมือนกันกับปูนของผิวเราตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบด้วยเซรามาย จะเซรามายกี่ชนิดก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หรือว่า ห้า คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid หรือว่ากรดไขมันค่ะ ดังนั้นเนี่ยการเติม สาม ส่วนผสมนี้เนี่ยเข้าไปที่ผิวของเรา ก็เป็นการซ่อมแซมกำแพงที่พังทลายลงโดยตรงนั่นเองค่ะ อันที่สองคือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อม ทำให้ทีมช่างของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนผสมเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้แก่กลีเซอริน ตัวที่จะเป็นเหมือนตัวอุ้มน้ำเหมือนเป็นฟองน้ำให้กับผิว แล้วยังไปกระตุ้น Aquaporin ทรี Channel ที่เซลล์ keratinocyte ที่ base นะคะทำให้เสริมความชุ่มชื้นภายในเซลล์ตั้งแต่รากทำให้ก้อนอิฐเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ อันที่สอง Hyaluronic Acid ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอุ้มน้ำที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ปล่อยน้ำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เมื่อผิวของเราชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกสบายผิวเพิ่มขึ้น อาการคัน อาการระคายเคืองก็จะลดลงค่ะ อันที่สาม ทีมปลอบประโลมผิวค่ะ คือส่วนผสมที่จะช่วยลดอาการแดง ร้อน อาการอักเสบที่ผิว หรือมาช่วยดับไฟนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบเนี่ยก็อย่างเช่น แพนทีนอล หรือโปรวิตามิน บี ห้า ที่จะช่วยปลอบประโลมผิว ทำให้การซ่อมแซมผิวของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น ช่วยลดอาการระคายเคืองด้วยนะคะ คุ้นๆไหมคะ บี ห้า หรือว่า บี ไฟว์ อยู่ใน Skincare ยี่ห้อดังด้วยค่ะ ไนอาซินามายเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีคุณสมบัติหลากหลายมากๆ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวของเราเช่นเดียวกัน ช่วยเสริมสร้างทำให้เกราะปกป้องผิวของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไปกระตุ้นการสร้างเซรามายในผิวตามธรรมชาติค่ะ Centella asiatica ชื่อเล่นก็คือซิก้านะคะ เป็นสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเอง ที่ขึ้นชื่อเลยนะคะว่าจะช่วยลดการอักเสบปลอบประโลมผิว ช่วยในการสมานแผล เหมาะสำหรับผิวที่ระคายเคืองง่ายมากๆ สุดท้าย เอ็กโตอิน ส่วนผสมที่จะเป็นเหมือนเกราะปกป้องผิวอีกชั้นหนึ่ง ช่วยดูแลเกราะปกป้องผิวของเรา แล้วก็สามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยค่ะ ต่อไปคือ No List ค่ะ ส่วนผสมที่คนผิวแพ้ง่ายควรจะหนีไปให้ไกลที่สุดเลย อันดับหนึ่งนะคะ คือแอลกอฮอล์ เวลาที่เราดูหลังกล่องคำว่าแอลกอฮอล์ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่จะทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ระคายเคืองเนี่ย จะเป็นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ denat หรือว่าเอทานอล เอทิลแอลกอฮอล์ แต่ถ้าเป็นชื่อแล้วก็ตามด้วยแอลกอฮอล์ อย่างเช่น สเตียริลแอลกอฮอล์ เซทิลแอลกอฮอล์ กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่ทำให้เกิดผิวแห้งนะคะ แอลกอฮอล์ที่แห้งไวนะคะ จะทำหน้าที่ละลายไขมันดีที่ผิวของเรา เหมือนไปสลายปูนทิ้งเลยค่ะ ทำให้เกิดช่องว่างมากขึ้น เกิดรอยรั่วมากยิ่งขึ้น เกราะปกป้องผิวของเราเนี่ยก็จะอ่อนแอลงมากยิ่งขึ้น สารทำความสะอาดที่รุนแรงที่เรารู้จักกันดี โซเดียมลอริลซัลเฟต หรือกลุ่มซัลเฟตนั่นเองนะคะ แบบนี้เนี่ยการชะล้างที่มากๆก็คือการล้างปูนออกไปเลยค่ะ สังเกตง่ายๆ หลังจากที่เราล้างหน้า ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบห้า นาที จะรู้สึกแห้งตึงขึ้นมา ถ้าใครมีอาการนี้อยู่แล้วก็ตัวล้างหน้าของคุณค่ะ อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำลายเกราะปกป้องผิวโดยที่เราไม่รู้ตัว น้ำหอมเนี่ยถือว่าเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่พบได้บ่อยมากๆ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ผิวที่เป็นผื่น เกราะปกป้องผิวอ่อนแอ ผิวเปิดอยู่ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอมหรือว่า Essential Oil มีโอกาสที่จะระคายเคืองได้ รวมถึงไปกระตุ้นทำให้เราเกิดการแพ้ได้ค่ะ ใช้ครั้งแรกๆไม่เป็นไร แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ย ผิวคุณน่ะก็อาจจะกลายเป็นผิวที่แพ้น้ำหอมได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ผิวแพ้มากๆเลยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังมากกว่าคนอื่นไปอีก อย่างเช่นการใช้ออยล์บางชนิดที่มีงานวิจัยแล้วว่า ถ้าผิวเราไม่แข็งแรงแล้วไปใช้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนแอมากขึ้น อย่างเช่น olive oil ค่ะ รวมถึงสารกันเสียบางชนิดนะคะ อย่างเช่น เมทิลไอโซไทอะโซลิโนน ซึ่งจะอยู่ในผลิตภัณฑ์แชมพู ล้างหน้า หรือว่าอาบน้ำนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยง แล้วก็สารกันเสียที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหลายๆตัว อย่างเช่นพาราเบน หรือแม้กระทั่งฟีนอกซีเอทานอล หลายๆ ครั้งเนี่ยก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ ความลับของส่วนผสมที่ทำงานรวมกันแล้วทรงประสิทธิภาพสูงสุด การที่เราใช้มอยส์เจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมที่ดีเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะคะ แต่อยากให้ทุกคนอ่ะลองคิดจินตนาการว่า ถ้าเราใช้ตัวที่ดี ตัวเดียวๆเดียวๆ มันก็ทำงานของมันแหละ แต่ถ้าเราเอาหลายๆตัวมารวมกัน ให้เขาทำงานเป็นทีม หรือเกิด synergistic effect เพิ่มขึ้นมา ทำให้ประสิทธิภาพในการซ่อมแซมดูแลผิวของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ก็ดีกว่าจริงไหมคะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึง สอง กลยุทธ์ที่จะนำส่วนประกอบสำคัญมารวมกัน แล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมาเล่าให้ฟังค่ะ กลยุทธ์ที่หนึ่ง การเติมเต็มแล้วก็กระตุ้นค่ะ เป็นการดูแลในทั้งระยะสั้นนะคะ คือเติม ให้มันดีขึ้น แล้วก็ดูแลในระยะยาวด้วย การเติมนะคะ เราก็จะต้องหามอยส์เจอไรเซอร์ที่มีส่วนประกอบให้ครบทั้ง สาม ส่วนก็คือ ceramide คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid มันก็จะเหมือนกับการที่เราอ่ะได้ปูนสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเติมซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอไป ช่วยในการลดการสูญเสียน้ำ แล้วก็ทำให้ผิวของเราอ่ะรู้สึกสบายขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราอ่ะใส่ใจกับส่วนผสมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง โดยการที่เราอ่ะเลือกใช้น้ำมันที่มาจาก Oat Kernel Oil ที่มีที่ผลิตที่เฉพาะเจาะจง เราอ่ะก็จะได้คุณสมบัติที่เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ Oat Kernel Oil เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ ที่มีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิวด้วย แล้วก็เป็น antioxidant ไปในตัว และถ้าเราเลือก Oat Kernel Oil จากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงอีกนะคะ จะได้ Skin Identical Lipid ค่ะ แปลว่าได้น้ำมันที่มีสัดส่วนตามธรรมชาติของผิวเราเลย ก็แปลว่านอกจากจะสนับสนุนในการซ่อมแซมเกราะปกป้องผิวของเราแล้วเนี่ยยังไปกระตุ้นการสร้างเซรามายตามธรรมชาติของผิวเราด้วย แบบนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าการเติมเต็มและการกระตุ้นต่อเนื่องในระยะยาว ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแบบยั่งยืนค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ Oat Kernel Oil นะคะ สามารถไปดูในช่องของเราได้ อุ๋มเคยเล่าเรื่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ กลยุทธ์ที่สองก็คือการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ล็อกเก็บไว้ด้วยค่ะ คู่หูนี้เนี่ยคลาสสิกมากๆนะคะ เราจะต้องเริ่มโดยการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อน โดยการเลือกใช้สารที่อยู่ในกลุ่ม humectant ที่จะช่วยเป็นแม่เหล็กในการดูดน้ำเอาไว้ที่ตัวเอง แล้วค่อยปลดปล่อยความชุ่มชื้นให้ผิวเราอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid หรือว่ากลีเซอริน แน่นอนค่ะ ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วทิ้งไว้อะ ความชุ่มชื้นนะก็จะอยู่กับเราไม่นาน เราจึงต้องล็อกเก็บไว้ด้วย โดยการใช้สารกลุ่ม occlusive อย่างเช่นพวกไขมันต่างๆนะคะ มาล็อกเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้ต่อเนื่องยาวนานมากยิ่งขึ้น มาถึงหัวใจสำคัญของวันนี้แล้วนะคะ อะไรคือความแตกต่างระหว่าง มอยส์เจอไรเซอร์ที่ดีและ มอยส์เจอไรเซอร์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากวิทยาศาสตร์ เพื่อเน้นการซ่อมแซมผิวอย่างแท้จริง จากประสบการณ์แล้วก็ความรู้ด้านผิวหนังของผมนะคะ ขอสรุปเป็น สาม เสาหลักที่จะช่วยทำให้คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าได้อย่างมั่นใจ เสาหลักข้อแรกนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่ส่วนประกอบที่เป็นเทรนด์หรือเป็นกระแสณตอนนั้น แต่ต้องเป็นส่วนประกอบที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างหนักแน่น และที่สำคัญต้องใช้ในความเข้มข้นที่เห็นผลจริง ตามที่พิสูจน์แล้วในงานวิจัยทางคลินิกค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ Ectoin คือสารสกัดจากธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในทะเลทราย สิ่งแวดล้อมที่ extreme มากๆ แต่ยังสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ หลักการกลไกของมันนะคะ ก็คือการที่ Ectoin เนี่ยจะดึงเอาน้ำมาล้อมรอบตัวเองไว้ แล้วก็ไปล้อมรอบเซลล์ของเราอีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะเรียกว่า Ectoin Hydro Complex ปกป้องเซลล์ของเราจากสิ่งแวดล้อมมลภาวะ สิ่งต่างๆที่จะมาทำลาย แล้วก็ยังช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นรวมถึงลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ สิ่งที่อุ้มอยากเน้นเนี่ยก็คือความเข้มข้นค่ะ ปัญหาของผิวที่มีผิวแพ้ง่ายอยู่ หรือว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง Atopic Dermatitis แปลว่าผิวของคุณอ่ะกำลังมีการอักเสบอยู่นะคะ ความเข้มข้นที่เหมาะสมจะอยู่ที่ ห้าจุดห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความเข้มข้นแบบนี้เนี่ยถึงจะให้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ จะช่วยลดอาการคัน ช่วยลดอาการแห้งได้ แล้วก็ยังช่วยลดการใช้สเตียรอยด์ได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ จะต้องใส่สารสำคัญมาในความเข้มข้นที่พิสูจน์แล้วทางคลินิกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ใส่มาแบบเล็กๆน้อยๆ เป็นเหมือนฝุ่นเหมือน stardust เพื่อเคลมทางการตลาดหรือขอแค่มีชื่ออยู่บนฉลากเท่านั้น เสาหลักที่สอง กลไกการทำงานแบบองค์รวมที่ขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจในพยาธิสรีรวิทยา ผลิตภัณฑ์ทั่วไปอาจจะดูแลแค่ความชุ่มชื้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่านะคะ จะถูกออกแบบมาเพื่อจัดการวงจรผิวแพ้ง่ายให้ครบทุกมิติไปพร้อมๆกัน เหมือนมีทีมผู้เชี่ยวชาญ สี่ ทีมเข้าไปจัดการปัญหาผิวร่วมกันในขวดเดียวเลยค่ะ ทีมซ่อมแซมโครงสร้างนะคะ ก็จะใช้สารประกอบเชิงซ้อนที่เลียนแบบโครงสร้างผิว อย่างเช่น เซรามาย คอเลสเตอรอล แล้วก็ free fatty acid เข้าไปจัดการซ่อมแซมโครงสร้างกำแพงตามธรรมชาติที่เสียหายอยู่ ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ทีมที่สอง ทีมป้องกันเชิงรุกด้วยสารประสิทธิภาพสูงอย่างเช่น Ectoin เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะสร้างเกราะปกป้องทางชีวภาพปกป้องเซลล์ผิวของเราจากความเครียดแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ การป้องกันเนี่ยย่อมดีกว่าการซ่อมแซมจริงไหมคะ ทีมที่สามนะคะ ทีมกระตุ้นการผลิตจากภายใน Oat Kernel Oil เนี่ยมีงานวิจัยรองรับแล้วว่าจะช่วยเติมเซรามายให้กับผิวของเรา แล้วยังไปกระตุ้นการสร้างเซรามายจากภายในด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงต่อเนื่องในระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายทีมควบคุมการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็น Centella Asiatica Oat Kernel Oil หรือว่า Ectoin นะคะ จะช่วยเข้าไปปลอบประโลมผิวลดการอักเสบ inflammation ก็เหมือนไปช่วยดับไฟนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกสบายผิวมากยิ่งขึ้นค่ะ แนวทางที่ครอบคลุมแบบนี้นะคะ สะท้อนถึงความเข้าใจธรรมชาติของผิวแพ้ง่ายอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกันกับที่หมอผิวหนังใช้ในการวางแผนรักษาคนไข้ด้วยค่ะ และเสาหลักข้อสุดท้ายนะคะ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะการที่ดูแลผิวบอบบางที่สุดแบบนี้ คือการยึดมั่นในหลักการว่าสิ่งสำคัญคือเราไม่ทำให้เกิดอันตรายหรือ first do no harm ผลิตภัณฑ์ชั้นยอดนะคะจะแสดงความมุ่งมั่นผ่านหลักการนี้ ก็คือการคัดออกค่ะ สารอะไรก็ตามที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองจะต้องคัดออกไป หลีกเลี่ยงนะคะ อาจจะ สาม ชนิด ห้า ชนิด หรือมากกว่า สิบ ชนิดก็ได้ อย่างเช่น แอลกอฮอล์ที่จะทำให้ผิวแห้งได้ น้ำหอม สารกันบูดบางชนิดที่อาจทำให้เกิดการระคายเคือง อย่างเช่น เมทิลไอโซไทอะโซลิโนน พาราเบน สารที่อาจจะก่อการอุดตันได้ง่าย อย่างเช่น mineral oil ซิลิโคน หรือแม้กระทั่งฟีนอกซีเอทานอล สารกันเสียที่ได้รับความนิยมแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ การที่ตัดสารนี้ออกไปด้วยเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงความละเอียดและก็พิถีพิถันที่จะสร้างมอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายอย่างแท้จริง การที่มีรายการปราศจากแบบครอบคลุมขนาดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่บอกเราได้ว่ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อที่จะเลี่ยงสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวแพ้ง่าย สร้างมาเพื่อให้เข้ากับคนที่มีผิวแพ้ง่ายได้จริงๆค่ะ ดังนั้นนะคะ จากมุมมองของอุ๋ม เวลาที่เราจะเลือกซื้อมอยเจอไรเซอร์ขวดถัดไป อยากให้ทุกคนเนี่ยยึด สาม เสาหลักนี้เอาไว้นะคะ มองหาผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณค่ามากกว่าความชุ่มชื้นเพียงผิวเผิน แต่เป็นสูตรที่ออกแบบมาให้ทำงานแบบองค์รวม คัดสรรสารออกฤทธิ์ที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับ แล้วก็ใช้ในความเข้มข้นที่สามารถเห็นผลได้จริงจากงานวิจัยทางคลินิก และที่สำคัญที่สุดจะต้องมีปรัชญาในการผลิตที่ยึดมั่นถึงความปลอดภัยสูงสุด โดยการคัดสรรส่วนผสมที่อาจก่อระคายเคืองออกไปอย่างเข้มงวดค่ะ จำไว้นะคะ ผิวของคุณไม่ได้แค่แพ้ง่ายแบบไม่มีเหตุผล แต่เป็นเกราะปกป้องผิวของคุณกำลังส่งสัญญาณเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ค่ะ และเมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมส่งช่างพร้อมเครื่องมือที่ถูกต้อง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเข้าไปเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยได้ซ่อมแซมตัวเอง แล้วนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการดูแลผิวอย่างชาญฉลาดแล้วก็ยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามอุ๋มโอลิเวีย Talk ในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถนำความรู้วันนี้ไปใช้เป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง เพื่อสร้างเกราะป้องกันผิวที่แข็งแรงกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะอุ๋มอยากจะให้การบ้านเล็กๆสำหรับทุกคนกันค่ะ ลองกลับไปพลิกดูฉลากของมอยเจอไรเซอร์ของเรานะคะ ว่ามีส่วนผสมที่อยู่ใน yes list กับ no list อะไรบ้าง แล้วมาแชร์กันนะคะ หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันในคอมเมนต์ได้นะคะ เราจะได้สร้างชุมชนของคนรักผิวแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ เพราะการดูแลผิวคือการเดินทาง การมีความรู้คือการมีแผนที่แล้วก็เข็มทิศที่ดีที่สุด แล้วพบกันไปในตอนต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ